สวัสดีครับชาวเน็ตเร็วทองกวาวพี่ขาวสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาถ่าย vlog ครับผมนัดพ่อผมไว้8 โมงพ่อผมยังไม่ลงมาเลยขาวเปิดรายการเร็วขาวเปิดรายการให้พี่หน่อย ขาวทำงานหน่อยลูกเปิดรายการให้พี่หน่อยเร็ว สวัสดีครับเร็ว โอเค เล่นก็เล่นครับ
Morning
สวัสดีครับ
กดครบ
พร้อมหรือยังครับ
ยอมรับอ่ะ
ว่า
ตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้นผมไม่เข้าใจหรอก
วันที่ชาวเน็ตรอคอยก็มาถึงแล้ววันนี้เราจะไปไหนคะพี่โอ๊ต
วันนี้เราจะไปมอบตัวครับ
กับตำรวจ
กับแม่กูเลยนะ
<laughs> เรื่อง
เรื่องรถดิ
วันนี้เราออนวันแม่พอดีเหมาะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
โอ้
วง
ต่ำเกิน
เนี่ย
สุด
เสียงเหรอ
<laughs> อุ๊ย
ได้ ได้เลยไปเราพี่ข้าวเข้ากรงครับ ข้าวหมอน
ได้เลยครับ
ไม่ใช่
อ๋อ โอเค นี่คือชีวิตของพ่อลูกอ่อนนะคะ
ไปเดี๋ยวแม่บ้านมา อยากเห็นแบบมายากลยุงป่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหเป็นไง
พี่เหงาปะเนี่ย
ใช่
คือเล่นอย่างนี้ทุกเช้าเลยเหรอ
ใช่
โอเคเลย
เล่นคนเดียวด้วยเล่นกับยุงนะทุกวันเนี้ย
โอเคครับแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงตื่นเต้นตลอดเดี๋ยวยงอ่านคอมเมนต์ให้ฟังว่าสิ่งที่ชาวเน็ตเขาถกเถียงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก
ว่า
ตัวเลขของน้องคันนี้ แท้จริงแล้วคือเท่าไหร่
นอกจากตอนที่มึงแบบมึงเซ็นเซอร์เสียงแล้วอะ
ครับ
คำถามต่อไปคือทำไมมึงไม่เซ็นเซอร์ปากมึงด้วย
ชาวเน็ตคะวันนี้แหละพี่โอ๊ตจะเผยทุกอย่างทั้งกับคุณย่าแล้วก็กับชาวเน็ตเราจะได้คำตอบแล้วว่าแท้จริงแล้วตัวเลขนั้นคือเท่าไหร่ ไปไหนอะ
เช็ดรถหน่อยได้หรอ ถ่ายทำอ่ะมันก็แบบมันต้องสวย
อ๋อโอเค ออนได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ก่อนได้
เสียลุกผู้บริหารหมด
บาย คนอย่างกูจะมีลุกเหลือที่อะไรอ่ะมึงยืนตบมือขนาดนั้น
ถอนหายใจ3 รอบแล้ว
มันด่าแน่
ไปบ้านคุณย่ากัน ว้าว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละสิ่งหนึ่งที่เกรงใจข้างบ้านคือนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ ทำไมพี่ไม่เข็นออกไป สตาร์ทหน้าหมู่บ้าน
เข็น
ใช่
กู
ใช่
แล้วกูจะซื้อรถมาทำเหี้ยอะไร30 กว่าล้าน
โคตรแบดเลยครับใส่ชุดดำด้วย
กูใส่ชุดดำทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ตื่นเต้นเยี่ยอะไร
ทำไมวันนี้ไม่มีสีสันเลยอะ
จิตใจมันหมองม่น
เพราะว่า
ต้องไปสารภาพเรื่องรถกับแม่
คิดคำพูดมาหรือยังพี่โอ๊ต
ไม่คิดอะไรเลยครับ
เลยเหรอ
โล่งโล่ง
เอางี้พี่จะพูดตัวเลขที่เป็นความจริงไหม
ความจริงเพราะถ้ากูพูดโกหกอ่ะชาวเน็ตก็ไม่บอกแม่กูอยู่ดี
ว้า ใครเขาทำกัน
มึง
บ้านคุณย่า
ท้อใจ
ซ้อมก่อนไหมลองซ้อมตรงนี้อ่ะ
แม่ครับสวัสดีครับ รถใหม่ครับแม่
โอ้โหตังแยะ <laughs> ยังจำได้
มึงนี่เหมือนแม่กูไปทุกวันแล้วนะ
ก็คุณย่าพูดใช้เงินนี่ไม่ได้ดูเลยนี่ยังจำได้
เอากูรู้แล้วเดี๋ยวมึงมารถกูแล้วมึงกลับรถขยะ เดี๋ยวกูจะให้มึงกลับรถขยะคันนู้น
ปีหนึ่งพี่มาหาคุณย่ากี่วันคะ
5 วัน
ห้าวันปีหนึ่ง
5 วันเลยเหรอ
5 วันปีหนึ่งมาหาแค่5 วัน
ไม่หมายถึงว่าที่นี่ดิ
อ๋อแต่ว่าโทรคุยตลอด
ขอบคุณตลอด
เอางี้บ้านพี่มาหาคุณย่าส่วนใหญ่มาวันไหนกันบ้าง
วันแม่สงกรานต์
อืม
วันครอบครัววันเกิดแม่
อืม
แล้วก็จะเป็นวันแบบทำบุญตายายปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย 5-6 วัน
อันนี้อ๋อนี่คือที่ที่เราเคยมาดู
ใช่แล้วก็ทะลุไปข้างหลังไงตอนแรกจะขึ้นข้างหลังแต่ว่ารถมันขึ้นไม่ได้
โอ้โหโอเคโอเคจะไม่ถามว่าลดราคาเท่าไหร่
นี่ ก็ยังรู้อยู่ยังลุ้นอยู่นะว่าทำบ้านที่นี่อยู่ใช่ป่ะ
อืม
แล้ววันหนึ่งบ้านกูเสร็จอะ แล้วรถกูเข้าไม่ได้ทำไง
เอาแล้วเอาแล้วพี่โอ๊ต
เดินทางนู้นนะลูกทางนี้เดี๋ยวมันทะลุลงไปตัวมันใหญ่
นับถอยหลังนะคะทุกคน
เอาพอแล้วแม่ด่า
ไปไหน
แม่กูบอกว่าตัวใหญ่เดินไม้ได้ไงเดี๋ยวทะลุลงไป
โอ้ก็เลยหันหลังกลับ
นี่เดินไปทะลุโน่นแทน แล้วกูถามมาตรงนี้ไม่ทะลุตรงไหน
ดื้อนะดื้อนะ
ทุกคนดูเก่งนะ ฟี่อย่าเก่งดิฟี่ ฟี่เดินเก่ง
พร้อมหรือยังครับ
ฟี่อย่าเก่งดิฟี่ มันด่า ฟี่เดินเก่ง
แหมว่าคนอื่น แล้วทำไมหยุดไม่ไปต่อ
ไม่ได้เดี๋ยวทะลุ
มันไม่ให้เด็กมาช่วยอยู่คนเดียว
อ้ามมาแม่ เดี๋ยวค่อยโทรปลุกเดี๋ยวไม่ตื่น
ตื่นแล้ว
เดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
ข้างฝั่งนู้นไม่ได้
หาคนละไม่ได้มันทะเลาะกัน อันนี้จอเส่งมันดูอยู่ฝั่งนู้นไอ้นั่นดู
พี่
พี่เอเขาจะไปดู เอาอะไร
แม่อย่าเพิ่งมองตาขวาง หยงเห็นไหมเนี่ยหยงมันชอบแกล้ง
รถแพงๆแม่ไม่กล้านั่งหรอก
ลองดู
ไปดู
กูกลัวเจ็บตูด
บอกแล้วเห็นไหม
ก็บอกแล้วทีหลังว่าอย่าซื้อเลย แพงๆเก็บตังค์ไว้มั่ง เนี่ยพังหมดแล้วจะรื้อนั่นใหม่แล้ว
ต้นนี้สวย
ไหนอะ หูกระโจงเนี่ยร่วงตัวอย่างร่วงเลย
แต่ว่าอันนี้มันรื้อแค่หลังคา หมายถึงว่าแม่จะทำเป็นสองชั้น
ใส่มะพร้าวก็ไม่ได้เอามาทำอะไร
เดี๋ยวมะพร้าวเดี๋ยวขนคันนู้นนะแม่
อันไหนอ่ะ
คันนู้นสีเทา
แล้วเท่าไหร่นี่
แม่ถามราคาแล้ว อุ้ยโอ้ย ราคาช่วย
ไม่
แม่รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้
ไม่ช่วยหรอกไม่ช่วยหรอก คุณออดเดี๋ยวคุณออด
ไม่ได้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อย่าเดินเดินอยู่เฉยอยู่เฉย พี่อยู่เฉย
ตั้งหลักก่อน นักมวยยังต้องวอร์มเลย
5 minutes later.
คุณย่าถามเรื่องราคา
น่าค่ะโอ้เนี่ยลืมแล้วเห็นไหมขอบใจ
หนูช่วยค่ะ
เนี่ยเยี่ยมเลยหนูออกจากโอ๊ตมาอยู่ที่นี่เลย
อุ้ยได้เลยค่ะคุณย่า
จริงเปล่า
เอาไปเลยครับแม่
จริงเปล่า
เอาไปเลยผมชอบฟ้องไอ้รอบที่แล้วที่ไปราชบุรีแล้วเปิดกระจกนี่แล้วก็คนฟ้อง
ก็พี่ไม่ยอมบอกคุณย่าเอง
ไม่ใช่
แต่จริงๆก็อยู่ได้เพราะปากอยู่ได้เพราะปากนะ
ถูกหยงถูก
พี่อย่าเปลี่ยนเรื่องนะคะพี่บอกราคา
ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวพูดราคาไปแต่ว่าตูให้หน่อยตูให้หน่อยเดี๋ยวแม่ดู
ไม่
เอาให้หน่อยขอ
พี่อย่าหลอกคนดู
33.4 ล้าน
ซื้อไหมพ่อขับ33 ล้านเอามาทำอย่างอื่นประโยชน์ยังได้เห็นกำไร
เอารถสองคันไปขาย
ก็เข้าใจรถราคามันตกได้ซื้อมาทำอะไรลูกไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกอยากให้เขียมประหยัดมันอะไรมันไม่แน่นอน
ตอนแรกจะไปซื้อไอ้หยงมันเชียร์หยงบอกซื้อเลย แต่ว่านานๆได้ขับทีนึง
ไม่รู้เรื่อง
เขาไปของเขาคนเดียวหนูไปอีกทีก็คือเจอเขาไปรับรถค่ะหนูไปถ่ายคอนเทนต์ของเขา
ไปถ่าย
ใช่ไปถ่ายเขาบอกให้ไปถ่ายค่ะแต่ว่าเขาแจ้งราคา33 13อะไรสักอย่าง
เขาซื้อรถแต่เขาบอกให้หนูไปถ่าย
ใช่ค่ะ
โอ้ขี้อวดขี้อวด โอ้ อยากอวดว่ารวยมั้ง ไปพูดขอให้สรรพากรแม่งมายืนหลังคาบ้าน
หยงหยงเครียดเลยนะหยงพี่ไม่ได้เป็นคนอยากถ่ายหยงอธิบายเลยอธิบายเลยหยงเนี่ย เห็นไหมพี่บอกให้โดนแม่ด่ามีแต่คนบอกว่าเวลาออกรถมาแบบบอกแม่หรือยัง
เห็นแล้วไหม เที่ยวนี้ว่าไม่อยากบอกแม่หรอกถ้าปกติโอ๊ตออกรถใช่ไหมโอ๊ตแม่ขึ้นไปนั่งบีบแกให้หน่อยแม่ขับให้รอบหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่เที่ยวนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
กลัวโดนด่า
เปล่าไม่ใช่หรอกกลัวมึงจะลาออกจากลูกกลัวมึงจะลาออกจากลูก
กลัวโดน <laughs> เอาแล้วหยง แม่ดราม่าแล้ว
อุ้ยแต่ว่าอยากเห็นภาพเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าให้คุณย่าขึ้นบีบแตรแล้วพาขับ
โอ้ยมันไม่ขึ้นแล้ว
อุ้ย
รถมันแพงมันก็หวงมัน เลือดพอแรงเลือดพอแรงเลือดพอแรง
โอ้ย หยงได้ดูข้างในก่อน แต่มันขึ้นลงยากนิดนึง
ทำไม
นั่งลำบาก
สวยดีโอเคจ้า
แม่ให้ผ่านแล้วโยม
ใครบอก
อุ้ย ปิดครับ เดี๋ยวเข้า
แล้วเวลาโอ๊ตนั่งโอ๊ตมีอะไรรองก้นมา
ไม่ลอง เห็นไหม
เดี๋ยวไปจิ้มกำแพงเขาดู
ไม่จิ้มหรอกเดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนู้น
ขึ้นก็ลำบากลงก็ลำบากโอ้โหกลัวกันใหญ่เลยย่าไม่ไปทิ่มแล้วโอ้โห
รู้อย่างซิ่งได้ใคร ขับสนุกไหมครับแม่
ขนของไม่ได้แม่ไม่ชอบอ่ะ ขนของได้ เขาก็ทำสวยดีนะออกแบบก็โอเคสวยดีนี่แม่ถึงอยากให้โอ๊ตอะหาที่ อย่าไปซื้อเลยเป็นออฟฟิศอะ พูดจริงๆอะแม่หาที่เองโอ๊ตจะเอาแถวไหนอะ
หยงมันแบบย้ายมาอยู่แถวนี้หยงมันไม่ตามมาทำงานเลยมันบอกว่าจะลาออก
บอกดิ ไม่ตามก็เรื่องมึงเด็ก โอ้ยจะลาออกเหรอ
หนูไม่ได้พูดอะไร
เดี๋ยวจะแถมให้เอาแสนให้แสนนึงเลยไปเลย
ไม่พอ เนี่ยพอย้ายมาไกลอ่ะย้ายมาไกลหยงก็ไม่เอา
เออ
เออ
อ้าวก็ใช่ป่ะ
จ้างออกอะจ้างออกจ้างออกเออ
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
เอาสรุปโอ้ตอแหลตอแหล
เออ ก็หยงเป็นคนพูดว่าย้ายมาไกลอ่ะพี่หนูเดินทางลำบาก
ไม่ใช่ไปทำเป็นไอเป็นอย่างทาวน์โฮมอย่างเงี้ยมันแคบแล้วก็แพงก็แพงไอ้ที่ไปซื้อน่ะแพงมากเลยพูดจริงๆอ่ะโหจะเป็นแม่ซื้อเป็นที่ถึงจะอยู่ในเหลือบหน่อยมันก็โอ้ยใครๆมันก็เข้าไปนะถ้าสมมุติเราทำอะไรดีๆ เราดังแล้วเราก็อย่าไปทำไอ้ที่มันไม่ดีเรามันจะได้ดังไปเรื่อยๆลูก
หยงจำฟังแม่คำพี่แม่พี่สอนเอาไว้
เราต้องฟังด้วยแหละ
ขอบคุณมาก
เราไม่ใช่เราเป็นหัวหน้าเขาไม่ใช่เหรอหรือเป็นลูกน้องเขา
ทุกวันนี้แยกไม่ออกแล้วแม่มันเป็นลูกน้องหรือเป็นหัวหน้าชอบว่าแบบไม่ตั้งใจทำงานแม่ชอบ บ่น
บางทีลูกพี่ไม่ดีลูกน้องก็ต้องว่านะ เป็นธรรมดา ใช่ป่ะล่ะ ใช่
ที่พี่โอ๊ตจะต้องปิดบังราคารถเกือบทุกคันกับคุณย่าเพราะว่าจริงๆแล้วคุณย่า
คุณจะพูดเกือบทุกคันไม่ได้ทุกคันผม declare หมด
หรอ
ใช่ผมก็บอกหมด
เหตุผลอะไรคะที่พี่ต้องปิดบัง
เดี๋ยวแม่ว่าใช้เงินเยอะแค่นั้นเลย
มันต้อง
แม่เป็นห่วง
เก็บเขียนไว้มั่งเป็นห่วงต่อไปอะไรมันไม่แน่นอนทุกอย่างมันพลิกผันตอนนี้เราอยู่ดีกินอร่อยต่อไปเราไม่มีเราต้องไปเก็บขวดขายเงี้ยมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตใช่แต่มันเหนื่อยไหมมันลำบากไหมนี่ลำบากซะจนแบบว่าไม่อยากให้ลูกๆหลานๆลำบากเพราะเราลำบากมา
วันนี้พี่เป็นเจ้านายหยงแล้ววันนึงพี่แบบล้มลงไปอะหยงเลี้ยงพี่ไหมล่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกมันไม่มา
เอานี่ไงเห็นป่ะแม่ยังรู้เลย
ไม่ใครไม่มาให้กิน ไม่มีหรอกแหม จบแล้วแล้วกัน
จบแล้วแล้วกันโยงคำถามต่อไป โยงคำถามต่อไปโยงคำถามต่อไป
คุณย่าค่ะพี่โอ๊ตบอกว่าปีหนึ่งมาหาคุณย่าประมาณ5 ครั้ง
มาบ้านนี้นะมาบ้านนี้
มาประมาณ5 ครั้งก็คือเป็นวันสำคัญก็เลยอยากรู้ว่าวันแม่ที่แบบว่าทุกคนจะต้องมารวมตัวกันนะคะคุณย่าถ้าเกิดว่าแบบมีลูกๆที่แบบไม่มาคุณย่าโอเคไหม
ก็นึกน้อยใจนะ ว่าเอามันไม่มาเพราะอะไรวะมันติดงานเหรอเฮ้ยแต่วันนี้มันวันมันปกติมันเคยมามันเป็นอะไรหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าแต่บางทีก็นึกมาอีกทีว่ารำคาญกูมั้งมันถึงไม่มากูพูดเยอะไปเปล่าว่าไอ้เยอะก็ห่วงมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยไม่มีนะที่ไม่มา มาทุกคนนะจ๊ะก่อนขายข้างนอก
ต่อคำถามต่อไป หมดแล้วเหรอ
ทำไมดีใจ
ก็เดี๋ยวมาถามอะไรไม่ดีเดี๋ยวแม่ด่าหยงไงพี่เป็นห่วงหยง
เหมือนดีจะเหมือนโล่งอกอะไรเงี้ย
เนี่ย จบดีๆ จบดีๆจบดีมันก็จบแล้วหยงโอเคยังวันนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวรถต่อ
เดี๋ยวไปรีวิวรถต่อแล้วรถขับเป็นไงบ้างคะคุณย่า
เดี๋ยวไปถ่ายรีวิวรถ
รถอะโอเคแต่มันแพงเงินทองก็เก็บไว้มั่งลูก เนาะ
หยงเข้าใจไหมเงินทองหยงเก็บไว้บ้างอย่าไป
บอกมึงแล้วบอกมึงแล้ว
กิน อย่าไปกินเหล้าหมด
ถามจริงกินเหล้าเหรอหน้าอย่างนี้กินเหล้าเหรอ
โอ้โห
อ้าวพี่
หยงไม่กิน
โอ๊ตกิน โอ๊ตกินแล้วมั้ย
ไม่กินแล้วแม่เป็นไม่
แสดงว่าเคยกิน
เคยมันดื่มบ้างครับเวลาเข้าสังคม แต่ไม่ใช่แบบไม่ใช่คนชอบกินเหล้า
นี่หนูเอากล้องหันกล้องหัน
<laughs>
ใช่หลัง
โยม
โอ๊ตกินได้
เคยกินกันแม่
แดกทำไม
เรียบร้อยไหม
อ้าว
เรียบร้อยแล้ว
แม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณเรื่อง
ก็ถ่ายเสร็จแล้ว
พี่ถ่ายเสร็จแล้วค่ะคุณย่า
ไม่ให้ด่าเนี่ยนะ
ไม่เข้า
ขอบคุณไม่ให้ด่า
อยากให้ทำคอนเทนต์โดนแม่ด่าบ่อย
นี่คือชาวเน็ตแบบเรียกร้องมากๆเลยอยากเห็นพี่โอ๊ตอยู่กับคุณย่า
เหรอ
ไม่ค่อยได้เจอโอ๊ตพูดจริงๆอ่ะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าอย่างว่างานก็ยังต้องทำงานอยู่ใช่ป่ะ
นี่ปีนี้แม่พี่70กว่าแล้ว80นะครับ
78
เนี่ยแม่ 70กว่ายังทำงานอยู่เลย
อีก 2ปี 80 เอาไม่ตามเอาอะไรกินนะลูก
เนี่ยหยงมันชอบบอกว่าเมื่อไหร่พี่โอ๊ตจะหยุดเมื่อไหร่พี่โอ๊ตจะ
ใช่
ทำงานน้อยลงเห็นไหมเลิกไม่ได้
โอ๊ตมันยังอายุน้อยอะไรให้หยุดจะปัดตั้งแต่ป่านนี้
เขา หน้าตาเขาดูเครียดๆ
ที่อะไรงานทำงาน
ทุกคนก็เป็นห่วง
ไม่ถ้าลูกน้องตั้งใจทำงานแล้วขยันทำงานไม่ติดเหล้าอ่ะพี่ก็หน้าตาพี่สดใส
อะไรกินขนาดนี้กินขนาดนี้ เป็นแม่ไล่ออก
ไม่สรุปแล้วพี่ยังไม่ได้บอกเนี่ยได้ให้หยงกลับไปบอกไหมคะ
บอกอะไร
น้องขาวไงคุณย่ายังไม่รู้
พอแล้วแค่รถกูก็ปวดหัวแล้ว
บ้านก็ไม่เสร็จรถก็ซื้อใหม่
บ้านนี่แม่กูด่าทุกวันเลย
แล้วทำไมพี่ถึงไม่มาจัดการให้มันเรียบร้อย
มันยังไม่เสร็จไงมัน
เอาอีกแล้วทำท่าเดิม ก็เหมือนเดิมพี่จะทำทำไม
ไม่กูอยากรู้ว่าเขาสกิมเสร็จหรือยังกู ถามแล้ววันเนี้ย กูทดไว้ในใจตลอดไม่พูดถึงบ้านคือกูอะอยากให้มันเสร็จนะแต่มึงคิดดูนะสมมุติว่ากูเสร็จอะ
อ๋อยังอยู่ที่3ตลอด
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
กู สมมุติว่าเสร็จอะแล้วกูอยู่อะแล้วมึงคิดดูอะ แม่กูอยู่ตรงเนี้ย แล้วแม่กูจะเดินมาทุกวันแล้วก็จะกดบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้ที่มึงฟังกันอะ ทุกวันทุกวี่มึงต้องเข้าใจความเป็นกูด้วยนะแม่เราพ่อเราเนี่ยมึงจะไม่มีวันโตเลยเว้ยต่อให้มึงจะอายุเท่าไหร่อ่ะเขาก็จะมองมึงเป็นเด็กเสมอ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่พูดเรื่องกินเหล้าเมายา คือตอนเด็กๆคือพี่ไม่มีเรื่องนั้นเลย
เอางี้ชีวิตนี้ผมไม่เคยสูบบุหรี่เลย เพราะว่าเคยทะเลาะกับแม่แม่เคยไปเจอบุหรี่ในห้องนอนไม่ใช่ของกูนะของคนอื่นแล้วมึงคิดดูอ่ะนี่แม่กูอายุ70กว่าใช่ป่ะดุขนาดเนี้ยย้อนไปประมาณสัก20กว่าปีที่แล้วอ่ะแม่กูประมาณอายุ50 40ปลายๆไว้ทองอ่ะ ภาพที่กูกลับมาบ้านอ่ะกูเดินกลับมาบ้านอ่ะแล้วกูมองหน้าบ้านอ่ะกูเห็นเสื้อกูเห็นเตียงกูเห็นหมอนผ้าห่มอ่ะกูคิดว่าแม่กูจะไปแคมปิ้งแน่ๆเลย ซึ่งไม่ใช่ของกูทั้งนั้นเลยแม่กูโยนของกูทั้งหมดออกมาหน้าบ้านภาพที่กูเห็นคือเหมือนในซีนละครเลยกูเดินไปหน้าบ้านเนี่ยแล้วกูมองประตูแม่กูยืนอยู่ตรงระเบียงชั้น2อ่ะแล้วแม่กูชี้หน้าลงมาอย่างเงี้ย มึงออกไปจากบ้านกูเลยนะมึงสูบบุหรี่ใช่ไหมไอ้โอ๊ต
ไปเลยเหรอ
ไปเลย เอ้าไอ้เหี้ยก็เขาเอาของแบบวางกองหน้าบ้านแล้วอยู่ทำเหี้ยอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
จริงปะเนี่ย แก้ตัว
แก้ตัวเหี้ยอะไรตอนนั้นไอ้สัตว์กูกลัวแม่ตีกูไปก่อนแล้วสรุปสุดท้ายวันนั้นกลับมาตีหนึ่งแม่โทรไปบอกว่ากลับมาเคลียร์กันลูกชายนี่กูก็กลับมาเลยก็คุยกันไอ้เหี้ยเจ้าของบุหรี่แม่งนั่งข้างกูด้วยนะแม่งไม่ยอมรับกูลุกขึ้นมากูร้องไห้กูก็ฮึบเว้ยกูบอกว่าแม่จำไว้เลยนะโอ๊ตไม่เคยสูบบุหรี่แล้วสัญญาตั้งแต่วันนี้ในชีวิตนี้จะไม่สูบบุหรี่สักตัวหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่เคยสูบบุหรี่เลย
นี่
อยากจะบอกตรงนี้นะเรามีข้อมูลนะว่าคนที่คิดว่าจะเลิกบุหรี่แบบหักดิบนะครับมีแค่ 5% เท่านั้นที่สำเร็จจริงๆแต่รอบตัวผมก็มีหลายคนนะครับที่สูบบุหรี่แต่ว่าเราไม่ได้ติดนะผมสามารถอยู่ในสังคมที่แบบเพื่อนๆสูบบุหรี่ได้แต่ว่ามีหลายคนที่เลิกแล้วก็มีเพราะว่าบางคนรู้สึกว่ามีลูกหรือบางคนรู้สึกว่าอายุเยอะแล้วอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าบางทีการสูบบุหรี่มันทำให้เขาเสียบุคลิกมันก็เลยทำให้หลายคนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะสุขภาพดีขึ้นหรืออยากจะเลิกเพื่อคนที่คุณรักจริงๆแล้วนะครับถ้าอยากหาวิธีเลิกนะเพื่อนที่เลิกแล้วเนี่ยเขาแนะนำมานะครับมีหนึ่งวิธีที่น่าสนใจเลยนะครับผมมันบอกว่ามีตัวช่วยที่มีตัวช่วยทั้งแบบหมากฝรั่งช่วยให้รู้สึกว่ามีอะไรเคี้ยวในปากตลอดเวลาแล้วความอยากบุหรี่มันจะลดลงแล้วก็มีแบบแผ่นแปะนะครับผมอันนี้สะดวกมากแปะวันละแผ่นโอเคเลยคุณจะบรรเทาขึ้นนะครับแต่ที่รู้มาตอนนี้เขามีเทคโนโลยีแบบใหม่ครับผมก็คือ Quick Mist ครับเป็นสเปรย์ฉีดเข้าทางปากนะครับผมลดความอยากบุหรี่ได้ดีมากเป็นนวัตกรรมใหม่สุดๆนะครับในวันที่เราออนวันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับถ้าใครยังไม่มีเป้าหมายนะครับลองดูช่วงเทศกาลแบบนี้ก็ได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่อย่างเดียวนะคือวันนี้เราออนวันแม่ก็จริงแต่ว่าจะเป็นวันปีใหม่ก็ได้ปีใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่หรือวันเกิดตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่หรือวันครบรอบแต่งงานหรือวันเกิดลูกอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันมีวันสำคัญสักวันหนึ่งแล้วคุณเอาวันนั้นเป็นหมุดหมายในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ยอดเยี่ยมแล้วครับเลิกเพื่อคนที่คุณรักครับเช่นแม่ของคุณหรือแม่ของลูกก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งลูกคุณหรือสำคัญที่สุดเลิกเพื่อตัวคุณเองครับสุขภาพสำคัญที่สุดเพราะว่าวันที่ผมอายุ40แล้วอะผมบอกเลยนะสุขภาพผมถดถอยลงมาทุกวันแล้วผมรู้เลยว่าเด็กๆผมใช้ชีวิตหนักเกินไปวันนี้สุขภาพบางอย่างเราเอากลับมาไม่ได้แล้วฉะนั้นใครที่ตอนนี้อยากจะเลิกนะครับเป็นกำลังใจให้ครับฝากตัวช่วยดีๆไว้ด้วย หลังจากสารภาพกับแม่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะรีวิวได้แบบไม่ต้องอ้อมแอมแล้ว GT3 RS ครับรถใหม่ครับเอาสเปคแบบคร่าวๆก่อนเครื่องยนต์6สูบแนวนอนเครื่อง
เปล่า
4,000 ลิตรเอาแรงม้าก่อนไหมคันนี้ไม่เยอะนะแค่525แรงม้า torque ก็แค่465 torque อัตราเร่ง0ถึง100นะครับ 3.2 วินาทีความเร็วสูงสุด top speed ทำได้296 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราไปกันทีละอย่างราคาเริ่มต้น 25.9 ล้านคันนี้เอาชื่อสีก่อน Ice Grey Metallic ค่าสีอย่างเดียวนะ 395,000 ค่าสีล้อ Pyro Red นะครับ 61,000 บาท ออปชั่นเดียวที่กดและราคาโดดเลยนะคือ Weissach Package มาในราคา 4,20,000 บาท Weissach Package คือชิ้นนี้เป็นคาร์บอน นี่คาร์บอนเบาะคาร์บอน roll bar คาร์บอนปีกหลังคาร์บอนแมกนีเซียมอลลอยก็คือเป็นแบบ lightweight ที่กดหลังพวงมาลัยเป็นแบบระบบ magnetic มัน lightweight ทั้งหมด แล้วก็มีค่า interior color นะครับ ค่าสีที่เป็นเบาะสีแดง 460,000 บาท ที่พักแขนปั๊มตาโลโก้ 84,000 บาท ปอร์เช่โลโก้ LED Color 16,000 บาท ลิฟต์หน้า 346,000 บาท เบรกเซรามิก 1,105,000 บาท ไฟหน้า 389,000 บาท กล้องมองหลัง 137,000 บาท เครื่องเสียงบอสครับ 157,000 บาท สิริรวมราคาคันนี้แล้วนะครับ 33,353,000 บาท มันก็จะบวกค่าพรบค่ากระจุกกระจิกอ่ะมันก็จะไปเป็น 33.4 ล้าน ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำงานอยู่แล้วก็มีความฝันนะครับ นี่ก็เป็นถ้วยรางวัลในชีวิตอีกใบหนึ่งที่อยากได้ ถามว่าฟุ่มเฟือยไหมมันก็ฟุ่มเฟือยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมันแพง แต่ว่ามันก็เป็น investment อย่างหนึ่งเขาเรียกว่า passion investment คือเป็นการ investment การลงทุนที่มี passion ในนั้น มันอาจจะขาดทุนอันนี้เข้าใจ แต่ว่ามันกำไรขับ มันกำไรชีวิตเราที่เราได้ลองขับมัน แล้วก็หลายคนชอบมาคอมเมนต์พี่โอ๊ตมึงซื้อรถราคาพี่ราคา 33 ล้าน 34 ล้านมึงไปซื้อยี่ห้ออื่นมา Lambo Ferrari คืองี้รสนิยมแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าคุณชอบแบรนด์ไหนคุณไปแบรนด์นั้น แต่ว่า 2 แบรนด์นั้นไม่ใช่ผมไม่ชอบนะ วันหนึ่งผมอาจจะไปอยู่จุดนั้นก็ได้ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ผมแบบยังชอบปอร์เช่อยู่ผมรู้สึกว่าโอเค เป็นแบรนด์ที่ ผมชอบความ classy ของมัน ชอบความสนุกชอบ detail ของมัน แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ผมชอบ community ของคนเล่นปอร์เช่คือมันน่ารักแล้วเป็นเพื่อนๆกัน แต่วันหนึ่งในอนาคตอาจจะไปได้ อาจจะมีโอกาสไปเฟอร์รารี่หรือแลมโบเป็นเรื่องของอนาคต ฉะนั้นในวันนี้นี่คือรถที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยขับครับ แล้วก็สถาปัตยกรรมมันการออกแบบดีไซน์มันทุกอย่างยอดเยี่ยมหมด ฉะนั้นถ้าถามว่าวันนี้ที่เราคุยกันในหนึ่งอย่างที่สำคัญคือ ผมติดขับรถ ผมติดการซื้อรถ ใครที่ติดอย่างผม ไม่จำเป็นจะต้องติดรถ บางคนอาจจะติดเหล้าเหมือนหยง เหมือนที่ผมบอกแม่ไปแล้ว พูดให้เลิกอ่ะ มารณรงค์กันอ่ะแม่งเป็นเรื่องยาก คุณเชื่อผมนะ วันหนึ่งอ่ะเหล้าแม่งหยุดคุณเอง เฮ้ยเรื่องนี้เรื่องจริงเหมือนกูเลยวันหนึ่งเหล้ามันหยุดกูเองเพราะว่ากินไม่ไหวแล้วสุขภาพแย่เหมือนกันครับบุหรี่เหมือนกันอย่ารอให้วันหนึ่งบุหรี่มันหยุดเราเราสามารถหยุดมันได้เพื่อคนที่เรารักเพราะว่ามีคนที่เรารักเราอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยฉะนั้นนะครับใครที่อยากเลิกบุหรี่ไม่ว่าจะเพื่อลูกของคุณเพื่อพ่อแม่ที่สูบบุหรี่แล้วอยากเลิกนะครับฉะนั้นวันนี้โอกาสวันแม่ดีแบบนี้นี่ยากมากนะที่คุณจะมาดูคอนเทนต์ที่ผมถ่ายกับแม่นะเรื่องยากสุดๆเลยนะอยากให้ฝากตัวนี้ไว้นะครับผมลองหาซื้อตัวช่วยนี้นะครับหรือว่าปรึกษาเภสัชก่อนที่ร้านขายยาทั่วไปนะครับที่ Boots นะครับ Extra Plus นะครับ Fascino ครับ Pure Safe Drug นะครับผมแล้วก็ Watson นะครับหรือว่าร้านขายยาทั่วไปนะครับตอนนี้เขามีกิจกรรมพิเศษนะครับสำหรับแฟนรายการเฉพาะแฟนรายการ VLOG นะเด็กโง่นะครับถ้าใครอยากเลิกบุหรี่และสนใจในตัวช่วยเลิกบุหรี่นะครับเขามีหลากหลายรูปแบบมากนะครับตอนนี้ทาง Quick for Better Life นะครับเขามีกิจกรรม Exclusive นะครับเพียงแค่คุณนะครับไปที่ Boots ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับพร้อมโชว์คลิปนี้นะครับคลิปโอ๊ตปราโมทย์ที่โดนแม่ด่าอยู่นะครับรับสิทธิ์ซื้อสินค้าราคาพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กันยายน 2567 นี้ครับ ฝากด้วยนะครับผมบุหรี่นะครับยิ่งเลิกยิ่งดีนะครับ Let's dosomethingincredible ครับ ฝากด้วยครับสำหรับใครที่อยากเลิกบุหรี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
พี่โอ๊ตอย่าเพิ่งไปดิ
เนี่ย
คอนเทนต์วันแม่ใช่ไหม พี่เคยดูไอ้ที่ให้แม่กรอกแบบฟอร์มอ่ะ เดี๋ยวให้คุณย่ากรอกมาให้พี่อ่าน
<laughs> โอเค
โอเค
ไออัน12เนี่ยเอาออกได้ไหม อัน12ออกได้ไหม11กำลังซึ้งอยู่แล้ว11กำลังซึ้งอยู่แล้ว
หมดแล้ว เป็นแบบฟอร์มที่คุณย่าแบบคืออ่านให้แล้วก็ให้คุณย่าบอก
ดีแล้วเพราะว่าพี่กับแม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยกันหมายถึงว่าคุยกันก็จะคุยแต่เรื่องงานเพราะว่าครอบครัวพี่เป็นครอบครัวทำงานไงฉะนั้นก็แต่จริงๆแล้วที่แม่พี่เขียนมาทั้งหมดอะแม่พี่บอกทุกวันหมายถึงว่าเขาบอกทุกวันอยู่แล้วคือเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกันว่ารู้สึกกันยังไงถูกปะแต่พอตอนหลังอะมันก็เหมือนพออายุเยอะขึ้นนะเนาะมันก็สื่อสารกันมากขึ้นแล้วก็บอกกันมากขึ้นว่ารู้สึกยังไงคาดหวังอะไรในตัวลูกซึ่งแม่พูดมาตลอดอยู่แล้วแต่รู้สึกว่า ดีที่มีคลิปนี้เพราะว่าแม่อายุเยอะแล้วถูกไหมถ้าวันหนึ่งแม่เราไม่อยู่อ่ะมันก็อย่างน้อยก็จะมี เหมือนเป็นอนุสรณ์อ่ะเอาไว้ให้เราดูเวลาเราคิดถึงแม่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะไม่ใช่ไม่อยากถ่ายคอนเทนต์แม่นะอยากถ่ายแต่ว่าแม่ไม่อยากถ่ายเพราะแม่เป็นคนกังวลในการใช้คำพูดแบบบางทีก็จะรู้สึกแบบ อันนี้พูดได้ไหมอันนี้พูดหยาบไปหรือเปล่าอันนี้จะไม่ดีไหมอะไรเงี้ยซึ่งเขาเป็นคนแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนเกรงใจแม่แต่ว่าอย่างน้อยก็วันนี้ก็มีคอนเทนต์ดีๆที่ ผมไม่รู้ว่าชาวเน็ตดูแล้วรู้สึกยังไงอะแต่สำหรับเราเองรู้สึกว่าเป็นหมุดหมายที่ ปักเอาไว้ในช่องของเราวันหนึ่งเราแก่ตัวไปเราจะกลับมาดูได้วันหนึ่งที่แม่เรายังแข็งแรงพูดจาแบบกับเราโต้ตอบได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ได้บอกความรู้สึกกันนะมันก็เป็นคอนเทนต์ที่ยอดเยี่ยมแล้วโอเค
ว้าวจบซึ้งอ่ะ
แค่อย่าบอกแม่กูอีก
โอเค
ขอแค่นั้น
ปิดแล้วปิดแล้วจริงๆปิดแล้วจริงๆโอเค
เดี๋ยวก็ย้อนกลับมา
ดีแล้วทำไมแม่ตบหัวหน่อยดิจะได้เฮงๆลูกเอาขอโชคดี จะได้เฮง
เป็นไง ตบเป็นบอลเชิญยิ้มเลย
ๆไอ้บอลตัวนี้มันตบเนี่ย
หนาวแม่
ขอให้โชคดีให้มีความสุขให้สุขภาพแข็งแรงให้ดังแล้วก็ให้ดังต่อไปอีกอะไรดีๆก็ทำไปสิ่งไม่ดีก็อย่าไปทำมันนะลูกนะ
นี่
แล้วก็เอื้ออาทรกับเพื่อนมนุษย์กับหมูหมากาไก่จ้าแต่ถ้าใครไม่ดีก็ไล่มันออกไป
<laughs>